มันคอเอาแต่
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เสื้อ
ดูไม่ขาดตูด
อันนี้เสื้อสิเนี่ย
เออ
โอ้สุดนุงนอนนุงได้ตัวนี้
แต่แต่ ขาด
เออ
ไปได้
ตูดแต่แต่ขาดตูด
ลุงอยู่บ้านได้ สุดตำเลย
อะไรนะใครตดไม่รู้
หายาคือกันยา
ยามาพ่อคอยบอกให้ลอย
ที่เราที่เราเจอ
รถ
มาเด่น
มามาสิมามื้อนี้บ่
เอาไปนะอันนี้สิเอาให้ยามาเลี้ยงเอาให้เราเนี่ยเด้อ
ตูด ลงนี้
เออสีคือยา
เอาให้เราเนี่ยเด้อฮะเรามาเหมือนเลี้ยง
จ้ะทำบ่ทันกัน
เอามาคืนให้น้องพลอยก่อน
เอาเอามาคุมให้น้องพลอยก่อน
ใส่แข้งกัน
ยาแบบ
ครับ
อ๋อเหรอยา
นี้อันผ่าพันข้อคือกัน
ลูก
เสือผืนหนึ่งผ่าพันข้อผืนหนึ่ง
จ้า โอ้ยสวยไหมคะ
สวยไหม
โอ้โหใจ
โอ้โอ้โอ้
ว่าไง
ไปเบิ่งอาการของคนไปเบิ่งอาการของคนเอาให้พ่อ
เอาเอานี่นี่นี่ของหนูลูก ของหนูอ่ะอ่ะของหนู
เอาเอาเอามาแล้วมาแล้วพ่อมาแล้วค่ะ
นี่ไงนี่ไงลูก
มาอัดมาอัดนี่ไง
อันนี้ของน้อง
มามามาเอาน้องพลอยมาเอาเร็ว
มามามา
น้องพลอยมาเพชรมา
เร็ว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 
อันนี้ของน้อง
เจ้าเจ้า
พลอยจ้าก่อน
จ้า
แต่อ่ะอ่ะคุ้ม
ขอบคุณครับพ่อ
คุ้มอ่ะ
บอกก่อนขอบคุณครับพ่อก่อน
ขอบคุณพ่อก่อน
หอมด้วยพ่อ
น้องเพชร
โอ้ยจะมันเกินเกิน
เอามาห่มห่มเหมือนยายนี่
อ่ะผมมันยัง
ห่มเหมือนยายเลย
ขอบคุณจ้าก่อน
หน้าหนาวสาวขาแตก
เอาหอมพ่อหรือยังพลอยหอมพ่อหรือยัง
เอาน้องพลอยยังไม่หอมเลย
ไม่หอมเลยเหรอ
เอาไม่ชอบเหรอมา
โอ้ยสวยไหม เอาใส่ไหมใส่ใส่บา เออ
ขอที่อยู่ไหน
มาแล้วเดี๋ยวเกี่ยว แบ
นี่ไง
อาซี่
วมา
เอาเสื้อ
อันนี้ของพ่อให้แล้วของอาซี่อยู่ไหนมาสั่นป้า
เออนั่นละ เสียงไหนมึงเจ้าอ่ะ
อืม
บ่แล้วครับ
เป็นหนึ่งเงินเนาะ
อืมไปหามาหามาคนมาคนมา ตอนนี้ตอนนี้ให้ก้อนน้องไปเอาน้ำทาให้ก้อนน้ำทาให้ก้อน
มาลองใส่เร็ว
ให้ก็ให้สองคนเด้อ
มาลองใส่เร็ว
อันนี้หยิบหรอป่ะนี่
ให้อาไข่
น่าสินุ่งได้เลย
อ่าอุ้ยมันน้ำมันขาว
ใส่เลยอ้าวพ่ออยากใส่ดู
มันเสียตัวดีหมดแล้ว
อืม
เสื้อไงนี่เสื้อไงเสื้อยายแตน
อันนี้ใส่หัวมาดูยายใส่นี่ให้ดู
อืม
มีกางเกงด้วยวันนี้ได้ทั้งกางเกงได้ทั้งผ้าถุงขอบคุณครับ
ของกางเกงอยู่ไหนน่ะ
อ้าวแล้วอีกอยู่
แต่แต่เป็นเพื่อนอยู่ไหนดีแต่
อันนี้เอาไว้ให้ย่านะนี่นะ เสื้อกับผ้าถุงเนี่ย
ติง
ให้ย่านะ
ติงลิงดาลิงลิงติงแม่ต้มยังไว้บ่
เอาไปนะเอามาคืน
แป้งแห้งดีมากเลยอ่ะ มือนี้มีสั่งแต่งหน้าแต่งเราสิถ่ายรูป ใส่ชุดถ่ายรูป กี่ทุ่มแล้วนี่สองทุ่ม อาร์ตรอคือเก่าขอบคุณครับ วันนี้อยู่อุดรธานีครับพรุ่งนี้อยู่เพชรบูรณ์ เดี๋ยวเบิ่งคิวกันเนอะ พรุ่งนี้อยู่เพชรบูรณ์ครับ มีแอนมาคู่บอยแล้วชอบมากครับผม มีคู่อยู่สองวันนะครับ อี พี ของเดือนธันวาคม อี พี เจ็ด อี พี แปด ก็เป็นงานที่มีแอนอรดีด้วยแต่ว่า อี พี เก้า ก็จะเป็นวันเขาดาวนะ ก็เป็นมือพิเศษเท่ากับมาเขาดาวกัน ไปต่อกันเลยครับไปต่อกันเลยเหมาต่อเดือนธันวาคมครับ แม่นครับมื้อนี้มีสั่งแต่งหน้า สาว ที่แท้จริงของคุณแอนอรดี สาวเมืองอุดร พรุ่งนี้อยู่ที่ วัด เสาธงทองตำบลนายมอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ และยี่สิบหกหยุดหนึ่งวันเนี่ยผมก็จะกลับขอนแก่นนะไปหาเพชรพลอยไปอยู่กับคุณแอนอรดียี่สิบเจ็ด ก็จะ on tour สนามแรกเลยก็คือกินซ่ารังสิตนะครับก็มีตั้งเวทีสองเวทีเลยกับเวที ของคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับแล้วก็ ตลาดรวยทรัพย์นะครับวันที่ยี่สิบแปดตลาดรวยทรัพย์บางพลี ยี่สิบเก้าก็บ้านเก่าพันทองสามสิบสมาร์ทแลนด์ห้วยปราบนะครับแล้ววันที่หนึ่งนะครับหมอลำใจเกินร้อยอยู่ที่ โลตัสมีนบุรีนะครับก็ พี่น้องก็ไปเยอะๆนะครับ ไปกำลังใจกันหลายๆ อยากไปมัวนะเวทีวันนี้น้องเพชรน้อง
อืม
แอร์มันเย็นอยู่เลย
เย็นแล้วเนี่ยเอ้ยเย็นแล้วพ่อ
วัน วัน
ห่อนอีหลีเดี๋ยวบอกเลย
กดแชร์กดไลค์ให้หน่อยนะครับ วันก่อน วันก่อนไป Open House เกษตรมาผ่านกินซ่ารังสิตติดป้ายใจเกินร้อยปะทะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เต็มเลยครับอ๋อใช่ครับผม วันที่ยี่สิบเจ็ดนี่เจอเลยกินซ่ารังสิต ใกล้บ้านเรา มีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตเกียวมิวสิกด้วยนะครับ ตั้งสองเวทีเลย ไปเจอกันหน้าเวทีนะครับ ระยองเขารออยู่ตัวนี้เขาตัวพี่ปาต้องไปเด้ แฟนคลับ กสิหลายอยู่พอแฟนคลับ แฟนคลับน้องบิ๊กเพิ่นหลายเนาะ แฟนคลับโตเกียวมิวสิกเพิ่นหลายกสิ คิดว่าแบบ สี่งานห้างานเนี่ยคงคนคงเต็มเร็วตั้งแต่หัวค่ำไปเร็วๆหน่อยนะครับ ไปเชียร์กันไปสนับสนุนกันทั้งสองวง แต่งเองเขาหล่อมีช่างก็หล่อยิ่งหล่อช่างเขาจะรู้มุมรู้แสงเวลาแบบ เขาจะรู้แสง เขาจะรู้แบบเวลาถ่ายรูปถ่ายอะไรแล้วมันจะออกมาแบบไหนแต่เราก็คือแต่ง ผมนี่เป็นคนแต่งหน้าไหม บกขึ้นอย่างหลายเลยครับแต่งหน้ามองได้เป็นคิ้วก็เอาสีใส่มองได้ สีทาแก้มก็เอาทาแก้ม <laughs> แค่นั้นเลยครับ
ตรง มองตรง
กดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับ อี พี หกยังไม่ได้ดูเลยเหมาแล้วรอบนี้ขอบพระคุณครับ น้องๆศิลปินหลายคนชม ชมแล้วก็ ยอมรับแฟนคลับบ้านเรา แฟนคลับ เอ บี แฟนคลับใจเกินร้อยว่าแบบ บัตรกลุ่มปิดก็ยังขายได้เหนียวแน่นเหมือนเดิมทั้งๆที่แบบบางวง ขายไม่ได้แล้วจนได้เลิกทำกระด้วยความว่าจริงๆของเราก็ยอดลดอยู่ครับแต่ก็ยัง ถือว่าเยอะอยู่ ยังถือว่าหลายอยู่ครับ น้องๆบางคนเลย คุณพ่อพ่อเองสิเพิ่นก็ยังว่าโอ้แฟนคลับใจเกินร้อยเนาะ คือมันก็เปรียบเทียบไม่ได้แหละครับช่วงโควิดเพราะว่าช่วงนั้นโควิดเราไม่ได้ไปไหนออกแสดงไม่ได้ทุกคนก็อันดับแรกคือ support ช่วย ซื้ออันดับที่สองคือคิดถึงก็อยากดู เราก็แสดงได้แค่ในออนไลน์ใช่ไหมอ่าได้เท่านั้นใช่ไหมล่ะครับ คนกับเข่ากลุ่มแต่ละรอบหมื่นสองหมื่นสามหมื่น แต่ว่าตอนนี้คือเราเจอกันง่ายขึ้นนะครับเดินสายได้แล้วไปได้ทุกที่อยากไปเจอที่ไหนก็ได้ไปเจอกันนะครับแล้วก็มันก็ไลฟ์มาตลอด นะครับ โดยเฉพาะของเราเนี่ยเดือนละสามสี่รอบ พี่น้องบางคนอาจจะแบบเออ ไม่ใช่เบื่อหรอกแต่ว่า มันได้เห็นดูแล้วไหมก็เกิดความเคยชินกับบรูว่า เขามาเบิ่งแล้วมันสิ มวนคือเก่าบออย่างสิไหมครับมันลึงกันแล้วนะ ยอดมันก็ลดน้อยลงแต่ว่า เราก็ยังโชคดีกว่า บ้านอื่นๆนะครับโชคดีกว่า ศิลปินคนอื่นๆเลยแต่ยังขายบัตรกลุ่มปิดได้ ขายบัตรกลุ่มปิดได้ยังยังแน่นอยู่แบบรอบหนึ่งก็สามสี่พันคนอยู่ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ เฮาต้องภูมิใจในบ้านเฮาเด้ มีคนชมน้องๆเพื่อนๆศิลปินชมแบบ เราก็อย่าแผ่วนะเราต้องทำให้คนอื่นเขาเห็น <laughs> ตอนนี้อยู่ในกลุ่มประมาณ หนึ่งพัน คนแล้วเพิ่งเปิดเพิ่งเปิดตอน ช่วงบ่ายช่วงเย็นนี้เองครับเปิดกลุ่มเหมาเหมาเดือนธันวาคม แอนบอยไม่เคยทำให้ผิดหวังครับ ช่วงเปิดงานเราขึ้น standby เลยนะลูกแล้วก็ช่วงพิธีกรพูดก่อน คำถวายอาลัย เราออกไปพร้อมเพรียงเลย บ้านนี้เป็นหมู่บ้าน เจ้านายในวังเสด็จ นะครับ ช่วงที่เจ้าภาพเดินเข้ามาอย่าลืมยกมือไหว้นะ เป็นประเพณีของเราที่เราได้อบรมกันมาตั้งแต่ ก่อนเปิดวงแล้ว แล้วถ้าท่านเดินขึ้นเวทีหรือลงเวทีเราหลบให้ท่านเจ้าภาพด้วย บอกต่อกันนะครับ